สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง I love my handmade นะคะ สำหรับมือใหม่ไม้ใหม่เลยนะคะ ที่แบบว่าอยากจะลองหัดถักโครเชต์นะคะ แต่ว่าไม่เคยจับเข็ม ไม่เคยจับไหม ไม่เคยถักอะไรมาก่อนเลยนะคะ แต่ว่ามีความชอบอยากจะเรียนรู้ในการถักโครเชต์นะคะ ก็มีหลายคนที่ถามเข้ามาว่าแล้วเราจะเริ่มจากตรงไหน แล้วก็จะถักอะไรก่อนดีนะคะ บอกไว้เลยว่าคือขั้นตอนแรกเนี่ย เราต้องถักโซ่ให้เป็นก่อนนะคะ อันนี้เป็นพื้นฐานเบสิกเบื้องต้นเลยนะคะ ถักให้ชิน ถักให้เก่ง ถักให้คล่องมือ วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาเรียนรู้วิธีการถักโซ่ พร้อมกับ มาเรียนรู้สัญลักษณ์ในการ ใช้ในการถัก ตุ๊กตา ถักโครเชต์ก็จะมีสัญลักษณ์ C X V A T F นะคะ สัญลักษณ์เหล่านี้ 6 สัญลักษณ์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้บ่อยในการถักโครเชต์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ
จับไหมลอดผ่านนิ้วกลางกับนิ้วนางลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็พาด มาด้านบนนิ้วชี้ จากนั้นใช้นิ้วโป้งกับนิ้วนางนะคะ จับเอาไว้ บิดไหมให้เป็น รูปกากบาทนะคะ ใช้นิ้วกลางประคองและนิ้วโป้งอยู่ด้านบน จากนั้นนะคะ รูด ถ้าเราทำถูกนะคะ มันจะสามารถรูดตรงนี้ได้ จากนั้นเกี่ยวไหม ลอดผ่านห่วง แบบนี้นะคะ อันนี้คือวิธีการถักโซ่นะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่าน เกี่ยวไหมลอดผ่าน แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆทำช้าๆให้ห่วง มีความสม่ำเสมอกัน แต่ถ้าเราคล่องแล้ว เราก็จะเริ่มถักให้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนา ฝีมือ ของเรา พัฒนาทักษะของเราให้มันคล่องมือมากขึ้น นี่ค่ะ ก็จะได้โซ่ที่มีขนาดเท่ากันทุกห่วงนะคะ จะไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ จะสม่ำเสมอกันไปตลอด แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาถักสัญลักษณ์ X กันนะคะ สัญลักษณ์ X ก็คือแทงลงในห่วงนะคะ จากนั้นพันหัวเข็มลอดผ่านห่วงออกมานะคะ จะมีไหม2เส้นบนเข็มนะคะ จากนั้นพันหัวเข็มแล้วลอดทั้งสองห่วงออกมาเลย เราก็จะได้สัญลักษณ์ X แล้วค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แทงลงในห่วงพันหัวเข็มขึ้นมา จากนั้นพันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่งลอดผ่านทั้งสองห่วง นี่ค่ะ เราก็จะได้ 2x แล้ว ดูช้าๆไป ทำช้าๆไปเรื่อยๆนะคะ ดูไปเรื่อยๆ ง่ายไหมคะ อันนี้ได้ 3x แล้ว ฝึกทำแบบนี้ ให้ชินนะคะ ให้คล่องมือ ต่อไปเรามาดูสัญลักษณ์ V กันนะคะ สัญลักษณ์ V ก็คือการถัก X เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือการถัก X 2 ครั้ง ในหลักเดียวกัน นี่แหละค่ะ ก็จะได้ 1V หลักถัดไปค่ะ 1x ลงหลักเดิมค่ะ 2x ได้ 2V แล้วค่ะ อันนี้ได้ 3V ค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกให้คล่อง ค่อยๆเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนะคะ สัญลักษณ์ V จะเป็นการเพิ่มขนาดของชิ้นงานให้ใหญ่ขึ้นให้กว้างขึ้นนะคะ ต่อไปจะเป็นสัญลักษณ์ A นะคะ แทงเข็มลงไปนะคะ แทงเข็มลงไปในหลักแรก จากนั้นพันหัวเข็ม ขึ้นมา จากนั้น ลง ในหลักถัดไปอีกครั้งหนึ่ง พันหัวเข็มขึ้นมาจะได้3ห่วงบนเข็มนะคะ จากนั้นค่อยพันหัวเข็ม พันหัวเข็มแล้วลอดทั้ง3ห่วงออกมานะคะแบบนี้ นี่คือสัญลักษณ์ A อีกครั้งหนึ่งนะคะ แทงลงไปจากนั้นพันหัวเข็มขึ้นมา แทงลงไปอีกครั้งหนึ่งพันหัวเข็มขึ้นมา จะได้3ห่วง จากนั้นพันหัวเข็มลอดผ่านทั้ง3ห่วงออกมาแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ A นะคะจะเป็นการถักเพื่อลดขนาดของชิ้นงานให้เล็กลงนั่นเองค่ะ ต่อไปสัญลักษณ์ T นะคะพันหัวเข็ม แล้วแทงลง จากนั้นพันหัวเข็ม จะได้3ห่วงบนเข็มนะคะจากนั้น พันหัวเข็มแล้วลอดทั้ง3ห่วงออกมาแบบนี้นะคะ จะได้สัญลักษณ์ T อีกครั้งหนึ่งค่ะพันหัวเข็ม ลงในห่วงจากนั้นพันหัวเข็มขึ้นมาได้3ห่วง แล้วพันหัวเข็มลอดผ่านทั้ง3ห่วง แบบนี้ค่ะ ต่อไปสัญลักษณ์ F นะคะจะคล้ายๆกับสัญลักษณ์ T พันหัวเข็ม ลง จากนั้นพันหัวเข็มขึ้นมาเราจะได้3ห่วงบนเข็มนะคะพันหัวเข็มลอด2ห่วง แล้วพันหัวเข็มอีกครั้งลอดอีก2ห่วง แบบนี้นะคะสัญลักษณ์ F อีกครั้งหนึ่งนะคะพันหัวเข็ม ลงในห่วงจากนั้นพันหัวเข็มขึ้นมา ลอด2ห่วง แล้วพันหัวเข็มอีกครั้งลอดอีก2ห่วง ต่อไปจะเป็นสัญลักษณ์ C นะคะ สัญลักษณ์ C คือแทงลงไปในห่วงนะคะ พันหัวเข็ม แล้วลอดออกมาเลย อีกครั้งหนึ่งนะคะ แทงลงไป แล้วลอดออกมาได้เลย แทงลงไปในหลักนะคะ พันหัวเข็มลอดออกมาเลย แทงพันหัวเข็มแล้วลอดออกมาเลย แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ สัญลักษณ์ C ส่วนใหญ่จะใช้ในการเก็บขอบงานนะคะ ให้ดูเรียบร้อย